ตอนนี้พวกเราก็เดินทางมาถึงในตัววัดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้คนก็ต่างมาต่อแถวเข้ารับโรงทานกันเยอะแยะเลยค่ะ นี่ขนาดมาแจกรอบเช้านะคะ คนยังเยอะแยะขนาดนี้แต่ถ้ารอบบ่ายเนี่ยแน่นแน่นอน ของพวกส้มจะยังไม่แจกนะคะ เพราะว่าส้มรอคนข้างในที่เข้าไปสวดมนต์ออกมากันก่อน พอเห็นแม่เดินมาหาพวกส้มก็เริ่มแจกโรงทานกันเลยนะคะ เพราะคนที่เข้าไปสวดมนต์ข้างในตัววัดเริ่มทยอยออกมากันแล้ว ผัดมาม่าเราทำมาได้หลายหม้อเลยนะคะ บางส่วนก็จะอยู่บนพื้น อีกส่วนอยู่บนโต๊ะ พวกเรามีพื้นที่จำกัดกันมากเลยค่ะ เพราะว่าคนมาแจกโรงทานกันเยอะมาก ใครที่แจกเสร็จแล้วก็จะมีเจ้าใหม่เข้ามาสับเปลี่ยนกันเรื่อยๆนะคะ หันมาดูด้านข้างนะคะ เจ้านี้อาจจะลืมบอกว่าให้ต่อแถวกันด้วย ยิ่งช่วงขนมปังใกล้หมดนะคะ คนยิ่งเบียดเข้ามากันแน่น โต๊ะที่วางของก็จะล้มอันตรายมากๆเลยนะคะ ฝั่งด้านหน้าที่เราเห็นคนเยอะๆนั้น ตรงนั้นก็จะมีหมอลำซิ่งกันด้วยนะคะ ช่วงเวลาที่ส้มแจกนะคะ ยังเช้าอยู่หมอลำซิ่งก็จะยังไม่เล่นเขาจะเล่นอีกทีช่วงบ่ายๆ ฝั่งด้านข้างก็จะมีโรงทานเจ้าใหม่เข้ามาเปลี่ยนอีกแล้วนะคะ พอเจ้านี้มาก็ไม่มีใครได้มาต่อโต๊ะนี้อีกเลยค่ะ เพราะว่าสามารถแจกได้ยันตอนเย็นแล้วก็ไม่มีการแย่งกันด้วยนะคะ เห็นแถวสั้นๆแบบนี้แต่ลูกค้าก็ยังเข้ามากันอย่างต่อเนื่อง เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ส้มได้เห็นโรงทานแบบนี้ไม่รู้ว่าใครเคยเห็นที่ไหนก็คอมเมนต์มาบอกส้มด้วยนะคะ ตอนนี้พวกส้มก็แจกโรงทานกันหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เริ่มตาลายกันแล้วนะคะ ส้มหิวมากๆก็เลยไปได้ราดหน้ามาหลายถ้วยเลยค่ะ หลังจากกินหมดเป็นที่เรียบร้อยหนังท้องก็ตึงหนังตาก็หย่อนเริ่มง่วงกันแล้วนะคะ ตอนนี้หมอลำก็คงจะไม่ได้ดู แต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวคืนนี้ยังมีหนังเดี๋ยวส้มพามาดูนะคะ แต่ตอนนี้ขอตัวไปพักผ่อนกันก่อนนะ